พี่เอสเดี๋ยวรอพี่เคลียร์เอง
อืม
เดี๋ยวรอให้พี่เอสเข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ จะตกลงกับพี่เอสว่าพี่จะออกมานอกบ้านพี่จะย้ายออกจากบ้านหลังนี้
อืม
ไปซื้อบ้านหลังใหม่
อ๋อ
เพื่อที่จะเปิดคอกเล็กกับวิ
อะไรนะ
พี่เข้าใจไหม
อืมอ๋อคือเหี่ยวเขาบอกว่าจะออกไปซื้อบ้านกันใหม่แล้วไปอยู่ด้วย
ถ้าลำพัง วิ
ไม่เคยพูด
กัน
ใช่
เขาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาบอกเขาไม่เคยพูด
พี่ จะไม่พูด
ไม่ใช่แล้ว
พี่เดี๋ยวผมคนสาบานผมสาบานให้ตายว่าน้องผมไม่มีทางโกหกผมเด็ดขาด
ไม่เคยพูด
เพราะว่าผมมา
จะเอาเงินปัญญา
มัน
อ๋อ
ที่ไหนไปซื้ออ่ะ
เชื่อไหม พี่ฟังผมก่อน
อ่ะ อ่ะพี่ฟังทั้งคู่
มันไม่ได้บอกว่าจะซื้อ
ถ้าพูดแต่แรกก็เข้าใจ อืม
มันไม่ได้จะซื้อ หมายถึงว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาอยู่กับวิ เพื่อจะมาสร้างคอกใหม่
อืม
แล้วผมพี่ก็เลยถามว่าเอาแล้วคอกนี้ล่ะคอกนี้ก็ให้พี่เอสดูแลไป
อ๋อทิ้งลูกทิ้งจะทิ้งลูกทิ้งเมียไปอยู่ด้วยกันคือเขาพูดคำนี้ใช่ไหม
ส่วนพี่จะมาคอกใหม่ ใช่ ใช่
เขาพูดคำนี้เลยใช่ไหมคือจะทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วก็ไปสร้างตัวใหม่
นี่คือมันกำลังที่กันอยู่
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะทิ้งลูกทิ้งเมียเขาบอกว่า
อ่า
เขาจะ ออกมาเปิดคอกใหม่กับวิ
อืม
แล้วให้คอกเดิมพี่เอสดูแลไป
อืม
ซึ่งแล้วผมก็แบบโอเคผมแล้วเมื่อผมพี่เดี่ยวพูดแบบนี้โอเคผมก็ไม่ได้ ที่แบบว่ามาถามพี่เอสว่าพี่เอสสรุปแล้วมันเป็นยังไงพี่เอสเลิกกับพี่เดี่ยวหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ในเมื่อพี่เดี่ยวสั่งห้ามมาไว้ใช่ไหม
เออ
แล้วอย่างกรณีทำไมผมถึงไม่ถามพี่เอสต่อเพราะว่าเวลาผมไปไหนมาไหนกับพี่เอสอ่ะผมพยายามจะฟังพี่เอสกับพี่เดี่ยวพูดกันตลอด พี่เอสก็ชอบพูดประมาณว่า
อืม อืม
พี่เดี่ยวมึงขับรถดีๆดิกูยังไม่กูหาผัวใหม่ไม่ได้นะ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเขาเลิกกันแล้ววะแต่เพียงแค่ว่า
อืม
พี่เอสไม่อยากจะบอกให้สาไอ้กับเพื่อนๆพี่เอสรู้ว่าพี่เดี่ยวกับพี่เอสอะจริงๆแล้วว่าเลิกกันแล้ว
อืม
พี่เอสเข้าใจความรู้สึกผมปะ
เข้าใจเข้าใจ
ผมก็เลยแบบมันก็ยิ่งแบบชอบประมาณว่าเฮ้ยสงสัยพี่เดี่ยวพูดจริงว่ะ
อืม คือสรุปง่ายๆอย่าพูดคำนี้มันไอวิมันก็เลยถึงได้ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจขนาดนี้
อะไร ใช่เพราะว่าถ้าจะให้วิ ไป หลอกพี่เดี่ยวเพื่อเงินเนี่ยเสียตัวผมอยากบอกพี่เลยว่ามันไม่ใช่เพราะผมกับวิการงานรวมกันก็เดือนนึงก็แสนกว่า
อืม อืม
มันไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชายคนหนึ่งมาเลี้ยงเลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะบ้าน
คือไม่เคยออกสักกะหลึงอ่ะ
อืมแต่คือจะไปตั้งรกรากกันเลยว่างั้นคือไอเหี่ยมันพูดคำนี้
คือมันก็หลอกพูดไปอย่างนั้นนะแต่ไม่เคยพูด คือบางทีคนเรามันก็พูดไปเรื่อยแต่ไม่ได้พูดกูจะเอาเงินก็เรื่องของมึง
มึง มึงพูดคำนี้ กูเชื่อเขานะ อืม
กูจะเอาปัญญาที่ไหนไปตั้ง
จริงๆกูเชื่อเขาตั้งแต่ครั้งที่แล้วละ
คนเราผู้ชายเวลามันใจเนี่ยมันก็ทั้งนั้นแหละ
อืม
คือพี่เดียวอะประมาณนั้นอวดร่ำอวดรวยกับวิทยาจนเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงไหนปลอมพี่เอสเข้าใจไหม
อืม
แต่ประมาณว่าแม่พี่เดียวมีค่าเรือค่าเรือค่าข้ามฟากอะไรไม่พี่เดียว
คือตอนนี้สรุปดีกว่าคือคุยอดีตมันไม่มี ไม่รู้แล้วพี่เข้าใจ
ให้ผมพูด